สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ iPad ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็น iPad Air 1 นะครับ ตัวแรกเนี่ย ผมได้ทำการแกะหน้าจอออกมา เพื่อจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยแบตหมดเร็ว แล้วก็ใช้งานได้แป๊บเดียวเครื่องก็ดับนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการแกะจอออกมา แล้วก็แปะพลาสติกกันฝุ่นไว้นะครับเนี่ยจะเห็นพลาสติกไว้ตรงที่หน้าจอนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ตัวเก่าที่ผมได้แกะออกมาแล้วนะครับ สภาพแบตเตอรี่เนี่ยมันก็บวม นะ เป็นสาเหตุให้หมดเร็ว แล้วก็ดับเองนะครับ ตัวนี้สภาพมันบูดๆเบี้ยวๆไปหมดแล้วนะครับ แล้วทีนี้แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยผมก็ได้ทำการใส่เข้าไปในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แบตเตอรี่ตัวใหม่ สังเกตว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยเรียบเนียนเลยนะครับ สะอาดเลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ เวลาที่แบตเตอรี่เหลือน้อยเนี่ยมันก็จะไม่ดับแล้ว ประมาณนี้ครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ประกอบเครื่องนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ตอนแรกเนี่ยมันประกอบเครื่องไม่ได้เลย เพราะว่ามันบวมนะครับ มันทำให้จอเนี่ยมันอ้าออกมา ตอนนี้เราก็สามารถประกอบเครื่องได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเช็คการทำงานเครื่องต่างๆนะครับ ตรวจเช็คอะไรให้เรียบร้อย ถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดู ใครที่มีปัญหาเนี่ยก็ติดต่อได้เลยนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือเนี่ยผมลงช่องทาง Facebook ไว้แล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ